สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบช่องมัมมี่ Channel นะคะ นี่คือสพลาสติกไม่ใช่ มันคือ
ไปล้างแล้วก็กินอ่ะ
สตรอเบอรี่
สภาพมันต้องกินเนาะกินข้าวซะก่อนเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
นะ
ไม่ต้องแล้ว
โอ้จะมากินอันนี้ไม่กินข้าวไม่ได้หรอก กินเท่าไหร่ถึงจะพอไม่กินข้าว
ไปล้างดีกว่าลูกนึงจะไปดูกัน
กินหมดถุงนึงก็ไม่ไหวหรอกถุงเท่าไหร่อ่ะ
ล้างมาแล้ว มีเปียกเลย สตรอเบอรี่สีขาว มันไม่ใช่ขาว ขาว นี่คือสตรอเบอรี่สีขาว ที่มาผสมอยู่ข้างในด้วยไปล้างกินก่อน
ไอติมกินแล้วเหรอ
ไม่รู้ ก็ลองคิงซื้อมาให้หนู อร่อยมาก มันก็แอบมีความเปรี้ยวนะ โอ้
เดี๋ยวเนี่ยก็หล่นลงมาแตก
ยาว
เดี๋ยวก็หล่นมาแตกลื่นลงมาเนี่ย
นาว
เดี๋ยวก็ลื่นลงมาแตก
เสียง
พูดบอกแล้วยังจะน่ะนอนลงไปดิ ดูอยู่นั่นทั้งวัน
ไม่ได้ผล
ไม่ต้องมาสอบไม่ต้องดูหนังสือหรอก
ตับ ไม่กินแม่งอะสตรอเบอรี่อะไรพวกนั้น
กินข้าวยังอะมี
ยัง
อ้าวไม่ไปกินข้าวอ่ะกินไปเลยเนี่ยไก่นี่แหละกินไปแล้ว
กินนมก่อน เอากินนมก่อน
กินขนมปังข้าวได้แล้ว
ทำไม กินได้วันนี้ตอนบ่ายเว้ย ไม่บ้านนึงค่ะทุกคน โล่งมากๆเลยเอ้ย ชิบ เอาตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่มือแล้วก็คือ ครูซองนั่นเองค่ะ เป็นครัวซองที่น่ากินมากๆนะ แล้วก็มีขนมปังยาวอยู่ข้างใน มีขนมปังยาวอยู่อีกอันนึง แต่ไม่ได้เอามา อร่อย ย่าบ่นแบบ ไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วอยากปิดเสียงมากๆอ่ะ โอ้ซองใหญ่เท่าหน้า ดูอันเบลเลอร์เลยดูดิ ใหญ่เท่าหน้า อร่อย มันมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน อร่อยมากๆอ่ะ ก็เหนียวหนึบด้วย <laughs> อร่อยมาก นี่คือ ตดนี่คืออันที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมานะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ไม่ปลดปล่อยมา ไปตดมา นี่จ้ะ อันนี้อร่อยที่สุดในชีวิตแล้วก็ใหญ่ที่สุดอันแรกที่เราเคยกินมาด้วยนะ เหนือเท่าหน้า ตดอีกแล้ว มันหนึบมากๆเลยค่ะทุกคนคืออันนี้บอกเลยว่าโคตรฟินนะคะทุกคนบอกเลยให้ไปลองซื้อกันดูนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่า อยู่ที่ร้านไหนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนซื้อมา ไม่รู้ว่า มีคนมอง คนค่ะ ทุกคนค่ะเราจะเปิดแฟลชเล่น บ้าไปแล้ว ปวดปวดก่อน ฮะ ทุกคน โอ้โหเห็นป่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ชายใช่ไหมไอแบบ <coughs> นั่นแหละเสียงพ่อเลย ถือไม้กิโต้ดาบยาวๆ ไปไหนก็ไม่รู้มันจะไปฟันหญ้าที่สวน ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ข้างในอ่ะมันนุ่มละมุน อร่อยหอมมากๆเดี๋ยวกลับบ้านไป อีกวันหนึ่งบ้านแรกนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปให้ดูว่า ขนมปังยาวมันจะยาวขนาดไหนแล้วเราก็เห็นยูทูบเบอร์เขากินกันอะที่เขาใส่ไอศครีมอะนั่นแหละเราอยากลองบ้างแต่ไม่มีไอศครีมอะ <laughs> แล้วไม่มีไอติม มันต้องมีรถขาย แต่ไม่มีอะ ต้องใจต้องไป ที่โรงเรียน <laughs> ที่โรงเรียนอะที่โรงเรียนเรามีไอ้เนี่ยไอติมขายอยู่ตอนเย็นอะ แบบไอติมถ้วยด้วยนะ ทุกคนคือตอนนี้ปวดอึมาก ไม่อยากช่วยใครเห็น ปิด ข้างในแบบเหมือนแป้งยังไม่ค่อยสุกสักนิดนึงอะแต่จริงๆมันสุกแล้วค่ะทุกคนแค่แบบมันนิ่มมากๆนุ่ม เล่นกล่อง เล่นกล่อง ใครมา หมดแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพอดีป่วยนิดหน่อยบ๊ายบาย บายไปกัน